ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับมาแกะกล่อง Unboxing ตัวนี้ก็จะเป็นรูบิก อีกตัวหนึ่งนะครับของ ขี้ยี่อะไรประมาณนี้นะครับยี่ห้ออันนี้เป็น คู่มือการเล่นนะครับลักษณะ คู่มือการเล่นนะครับวิธีการเล่นเนาะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นรูบิก เกียร์เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็น รูปทรงกระบอกนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าCylindrical นะครับผม Cylindrical Gear นะครับก็คือ รูบิก เกียร์รูปทรงกระบอกนะครับผม โอเคลักษณะการหมุนนี้ครับ ถือว่าลื่นนะครับถือว่าลื่นใช้ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ อันนี้สั่งมาจากจีนเนาะโอเค กล่องอาจจะ ยับยูยี่แต่เราไม่ได้เล่นกล่องนะครับเราเล่นชิ้นส่วนตัวนี้เราเล่นรูบิกนะครับกล่องทิ้งไป โอเคนะครับถือว่าลื่นนะครับยี่ห้อก็นี่ครับ ขี้อะไรประมาณนี้นะครับโอ้ถือว่าลื่นนะครับลื่น นี่ครับ ก็มี แกนนะครับอันนี้ก็เหมือนตัว ที่แล้วนะครับตัวที่เป็นทรงกลมนะครับคือตัวนี้จะบิดเหมือนกันครับตัวนี้เหมือนกันก็คือเหมือนตัวนี้ครับเหมือนตัวนี้ ลักษณะการเล่นวิธีเล่นก็ คงจะเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกันนะครับผม ก็เดี๋ยววิธีเล่นเดี๋ยวก็แนะนำอีกทีแล้วกันเนาะครับวันนี้มาแค่ unboxing ซิ่งให้ดูเท่านั้นนะครับนี่ครับ ถือว่าลื่นนะ หลุดมือนะครับหลุดมือ ครับไม่เป็นไรครับนี่ครับถือว่าลื่นนะครับนี่ครับ นี่ไหม คุ้มค่านะครับคุ้มราคานะครับผม ก็ เพื่อนๆถ้าจะสะสมก็สั่งซื้อได้นะครับ ผมไม่ได้ขายนะลองไปหาดูใน Shopee Lazada แล้วกันเนาะผมสั่งมาจากต่างประเทศนะครับผม ก็ราคาไม่แพงนะครับ โอเค วัสดุก็ เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับผมก็คือเป็นพลาสติกที่เป็นสีเลยนะครับซึ่งเราไม่ต้องมาพะวงเรื่องสติกเกอร์นะครับ จะหลุดหรือต้องหามาติดอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่า น่าเล่นน่าสะสมนะครับ วิธีการเล่นก็คงอาจจะเหมือน กับตัว ที่เป็นทรงกลมนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Spherical <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเรียกผิดเรียกถูกเดี๋ยวว่ากันนะครับ ไม่ใช่ฝรั่งเนาะอะไรประมาณนั้นเรียก พอรู้แล้วกันนะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่มี2ตัวแล้วนะครับ ตัวในกล่องตัวนี้ในกล่องทรงกลมจะแถมที่วางไว้ด้วยไม่ให้มันกลิ้งนะครับผมโอเค แถมที่วางไว้ด้วยไม่ให้กลิ้งนะครับ ตัวนี้ทรงกระบอกนะครับ โอเค ลื่นครับลื่นแนะนำนะครับแนะนำยี่ห้อนี้ใช้ได้อยู่นะครับอาจจะ สั่งรอนานจากจีนนะครับแต่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับวัสดุโอเคเลยนะครับ แต่ของแท้หรือเปล่าของแท้ไม่ของแท้ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมซื้อสะสมนะครับสะสมไว้ เป็นเก็บเป็นว่าเราเคยมีนะอะไรประมาณนี้ไม่ต้องไปซื้อแพงมากครับเอาที่เล่นได้แล้วก็ไม่ฝืดไม่อะไรจนเกินไปนะครับคือเล่นแบบคลายเครียดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้2อันแล้วเกียร์ ไว้เจอกันคลิปต่อไปโอเคครับขอบคุณครับ